ฮ่องกงและญี่ปุ่นยกระดับการดูแลความปลอดภัยในการฉลองเทศกาลฮาโลวีน ขณะที่สถานการณ์ที่เกาหลีใต้เต็มไปด้วยความโศกเศร้านะคะ เมื่อคนยังไปติดตามถึงสถานการณ์จุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นที่คนเหยียบกันตายเมื่อคืนวันฮาโลวีนที่ผ่านมาค่ะ ประชาชนเกาหลีใต้ทยอยเดินทางไปวางดอกไม้บริเวณใกล้กับจุดเกิดเหตุเพื่อร่วมไว้อาลัยและรำลึกถึงผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับบริเวณอนุสรณ์ในโซลพลาซาที่ประชาชนเดินทางไปร่วมไว้อาลัยอย่างไม่ขาดสาย ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น 155 คน บรรยากาศภายในย่านอิแทวอนของเกาหลีใต้เมื่อคืนที่ผ่านมาเงียบสงัดปราศจากผู้คนท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ หลังจากรัฐบาลเกาหลีใต้เปิดการสอบสวนเหตุโศกนาฏกรรมครั้งนี้อย่าง เป็นทางการ เช่นเดียวกับงานฉลองฮาโลวีนในที่อื่นๆ ซึ่งภาครัฐประกาศยกเลิกทั่วประเทศ สถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงโซลเปิดเผยว่าครอบครัวของคนไทยที่เสียชีวิตในโศกนาฏกรรมครั้งนี้มอบอำนาจให้สถานเอกอัครราชทูตดำเนินการส่งร่างของผู้เสียชีวิตกลับมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในประเทศไทย ล่าสุดกระทรวงการต่างประเทศเกาหลีใต้ระบุว่ายินดีให้ความช่วยเหลือด้านค่าใช้จ่าย โดยรายละเอียดอยู่ระหว่างการประสานงาน ขณะที่บรรยากาศคืนฉลองวันฮาโลวีนในย่านลานไควฟง ย่านสถานบันเทิงยามค่ำคืนของฮ่องกงมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากกว่าปกติ ตำรวจชูป้ายสัญลักษณ์ที่ระบุให้ประชาชนเดินทางได้ทางเดียว เพื่อไม่ให้มีการเบียดเสียดกันจนเกินไป และอำนวยความสะดวกแจ้งเส้นทางในการเดินทางไปยังสถานีรถไฟใต้ดินด้วย นักท่องเที่ยวในย่านชิบูย่าของกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นออกไปเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนกันอย่างคึกคัก ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่เข้มงวดมากขึ้นเช่นกันค่ะ ตำรวจกั้นแนวสำหรับให้ประชาชนเดินข้ามแยกและประกาศขอความร่วมมือ งดการหยุดยืนเพื่อถ่ายรูปและวิดีโอเพื่อให้ฝูงชนเคลื่อนที่ไปได้อย่างต่อเนื่อง ไม่เกิดการแออัดขึ้น สื่อญี่ปุ่นรายงานว่าตำรวจนครบาลโตเกียวสั่งยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยในบริเวณดังกล่าว หลังจากเกิดเหตุเศร้าสลดที่อิแทวอน เนื่องจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด -19 ที่ลดลงในปีนี้ จะทำให้มีนักท่องเที่ยวร่วมงานฉลองในคืนฮาโลวีนกันมากขึ้น